ใครเคยไปทำวีซ่าของอเมริกาแล้วยกมือขึ้น สหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่การทำวีซ่าเป็นเรื่องยากมาก โดยเฉพาะการถ่ายรูปที่จำเป็นต้องเห็นใบหูเท่านั้น คลิปนี้เราจะพามาหาคำตอบกัน การตรวจสอบใบหูเริ่มขึ้นจากความต้องการในการป้องกันความปลอดภัย ซึ่งใบหูของแต่ละคนมีลักษณะเฉพาะที่สามารถระบุบุคคลได้ชัดเจน เช่นรูปร่างและขนาด ซึ่งไม่เหมือนกับลายนิ้วมือหรือใบหน้าที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ และในกระบวนการการขอวีซ่า เจ้าหน้าที่จะเก็บข้อมูลภาพถ่ายรวมถึงการสแกนใบหูเพื่อสร้างข้อมูลที่สามารถใช้อ้างอิงในอนาคตได้ ผลที่ตามมาคือการเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าประเทศ และลดโอกาสในการปลอมแปลงเอกสาร หรือการเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย การเห็นใบหูจึงไม่ใช่ขั้นตอนทางเทคนิค แต่เป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนทุกคนอีกด้วย ดังนั้นถ้าต้องขอวีซ่าเพื่อไปอเมริกา อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะคะไหนใครเคยไปทำวีซ่าที่สถานทูตอเมริกาแล้วไม่ผ่าน ก็ลองมาเล่าสาเหตุให้ฟังกันหน่อยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวกันด้วยนะคะ